ชาวอเมริกันพื้นเมืองกลุ่มแรกเหล่านี้ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 11,000 ปีมาแล้ว มีชื่อว่าชนชาติโควิส เมื่อหลักฐานทางรหัสพันธุกรรมพิสูจน์ได้ว่า พวกเขาเป็นบรรพบุรุษโดยตรงเกือบ 80% ของชนเผ่าพื้นเมืองทั้งหมดในอเมริกา นักโบราณคดีจึงสรุปว่า ชาวโควิสเป็นตัวแทนของการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งแรกในทวีปอเมริกา เมื่อราวๆ 10,000 ถึง 15,000 ปีก่อนยุคประวัติศาสตร์ แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่เชื่อว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ท่องเรือไปทั่วโอเชียเนีย และหมู่เกาะแปซิฟิก จนสามารถล่องเรือมาถึงอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ได้สำเร็จ ยังไม่พอ เมื่อมีหลักฐานชี้ว่าชาวยุโรปที่ถูกเรียกว่าชาวไวกิ้ง ได้ไปเยือนแคนาดามาแล้วเมื่อประมาณ 500 ปีก่อนที่โคลัมบัสจะออกเดินทาง และหลักฐานการมีอยู่ของพวกเขา สามารถพบได้บนเกาะนิวฟันแลนด์ของแคนาดา ในสถานที่เรียกว่าลานซาเมโดส ปัจจุบันเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก